สวัสดีครับกลับพบกันอีกครั้งครับวิดีโอนี้เนี่ยเรากำลังเดินทางไปที่สนามบินสมุยนะครับกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์ส การเดินทางไปที่สมุยในครั้งนี้นะครับก็คือเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับ บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่าสายการบินบางกอกแอร์เวย์สเนี่ยก็ได้ ร่วมมือกับบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า โอ อาร์ นะครับ PTTOR นั่นเอง โดยที่การร่วมมือกันระหว่าง Bangkok Airways ครับกับ โอ อาร์ ในครั้งนี้เนี่ยเป็นการเริ่มการนำร่องการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนครับหรือว่า เอส เอ เอฟ นะครับ Sustainable Aviation Fuel โดยที่ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Low Carbon Sky by Bangkok Airways ครับ ซึ่ง Bangkok Airways นั้นจะผลักดันสายการบินสู่ความยั่งยืนนะครับพร้อมลดการปล่อยคาร์บอนครับจาก ส่วนปฏิบัติการด้านการบิน ซึ่งก็มีการดำเนินการหลาย ๆ อย่างนะครับเพื่อนำไปสู่ความยั่งยืนในโครงการ Low Carbon Sky by Bangkok Airways หนึ่งในเก้าอย่างสำคัญนั้นก็คือเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับที่เรามาอยู่ที่สนามบินสมุยเนี่ยแหละครับ จะมีการเริ่มเติมน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนครับหรือว่า เอส เอ เอฟ เนี่ย กับเที่ยวบินเป็นครั้งแรกนะครับของ Bangkok Airways ครับ ในการริเริ่มในครั้งนี้นะครับนายพุทธิพงศ์ปราสาททองโอสถกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนเนี่ย ร่วมกับนายดิษทัศน์ปัญญารชุนประธานเจ้าที่บริหารของบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนในการ ร่วมเปิดโครงการด้วยกันนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังบางช่วงนะครับจากการกล่าวของผู้บริหารทั้งสองท่านนะครับ
ผมในฐานะ ตัวแทนสายการบินบางกอกแอร์เวย์สมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ในวันนี้ได้มีการเปิดโครงการ Low Carbon Sky by Bangkok Airways อย่างเป็นทางการ ซึ่งจัดขึ้นภายใต้ความร่วมมือ ในการผลักดันภาคอุตสาหกรรมการบิน สู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปีคศสองพันห้าสิบ หรือ Net Zero Carbon Emission สองพันห้าสิบ
ยานสมุยนะครับ แล้วก็ความร่วมมือครั้งนี้ต้องเรียนจริงว่า โอ อาร์ เนี่ย เราตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับ Bangkok Airways ที่ให้ให้ให้ความเชื่อมั่นนะครับ ในกลุ่มปตท ผมบอกได้เลยว่าการจัดหาครั้งนี้เป็นการจัดหาที่เรามีความภูมิใจนะครับ เพราะว่า
แล้วเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูนะครับการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนหรือว่า เอส เอ เอฟ กับเที่ยวบินของ Bangkok Airways เป็นครั้งแรกนะครับซึ่งจะมีการเติมเข้าไปกับ เครื่องบินแบบ Airbus เอ สามหนึ่งเก้า ครับที่เตรียมจะทำการบินในเที่ยวบินจากสมุยเนี่ยกลับไปยังกรุงเทพสุวรรณภูมินะครับในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับ การริเริ่มการใช้ เอส เอ เอฟ กับเที่ยวบินพาณิชย์ของ Bangkok Airways ในครั้งนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นการริเริ่มนำร่องก่อนครับในหนึ่งเที่ยวบินนะครับ เพราะว่าในตอนนี้นั้นต้นทุนของการใช้น้ำมันอากาศยานแบบยั่งยืนเนี่ยยังค่อนข้างสูงกว่าการใช้น้ำมันอากาศยานแบบทั่วไปที่เราใช้กันอยู่มาตั้งแต่อดีตนะครับ ถึงประมาณ สาม เท่าตามข้อมูลที่ทางผู้บริหารของ Bangkok Airways และ โอ อาร์ เนี่ยได้ให้มานะครับ และก็อาจจะยังไม่ได้มีการผลิตหรือว่ามี supply ที่หลากหลายมากพอที่จะใช้กันอย่างแพร่หลายในอุตสาหกรรมนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการริเริ่มที่ดีนะครับ ที่มีการริเริ่มใช้น้ำมันอากาศยานแบบยั่งยืนนะครับ ในเที่ยวบินแรกในวันนี้นะครับ โดยในเที่ยวบินนี้นะครับ ที่มีการเติมน้ำมันอากาศยานแบบยั่งยืนหรือ เอส เอฟ ไปเนี่ยจะสามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ครับ ถึงประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก กิโลกรัมต่อเที่ยวบินเลย น้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนหรือว่า เอส เอ เอฟ ครับ Sustainable Aviation Fuel เนี่ยเป็นน้ำมันที่มีคุณสมบัติทางเคมีคล้ายคลึงกับน้ำมันเจ็ตนะครับ ผลิตจากน้ำมันทำอาหารที่ใช้แล้วหรือว่าเรียกว่า ยู ซี โอ ครับ Used Cooking Oil นั่นเองครับ โดยที่ เอส เอ เอฟ นั้นสามารถผสมเข้าไปกับน้ำมันเจ็ตเพื่อให้ใช้ในเครื่องบินได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนหรือปรับปรุงเครื่องยนต์ใดๆเลยนะครับ โดยที่ในปัจจุบันนั้นทาง Airbus นะครับ หรือว่าองค์การที่เป็นผู้กำกับดูแลด้านการบินต่างๆเนี่ยได้มีการรับรองให้สามารถใช้ เอส เอ เอฟ นะครับกับเที่ยวบินต่างๆในเชิงพาณิชย์ได้แล้วนะครับ ในอัตราส่วนสูงสุดถึงร้อยละห้าสิบนะครับ คือน้ำมัน เอส เอ เอฟ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็น้ำมันเจ็ตทั่วไปที่เคยใช้กันอยู่เนี่ยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผสมกันสามารถใช้ได้ตามปกตินะครับ โดยที่ไม่ต้องมีการขั้นตอนปรับปรุงหรือปรับแต่งเครื่องยนต์ใดๆนะครับ สามารถใช้ได้เหมือนกันเลยนะ และมีเป้าหมายว่าจะดำเนินการต่างๆให้มีการรับรองให้สามารถใช้ เอส เอ เอฟ ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับเที่ยวบินพาณิชย์ต่างๆได้ต่อไปในอนาคตนะครับ การริเริ่มนำร่องการใช้ เอส เอ เอฟ กับเที่ยวบินของ Bangkok Airways นั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของโครงการที่จะดำเนินการให้ Bangkok Airways เดินหน้าไปสู่การเป็นสายการบินยั่งยืนนะครับ ซึ่งสายการบินก็ได้มีการดำเนินการต่างๆในหลายรูปแบบในส่วนอื่นๆอีกนะครับ เช่นในการพัฒนากระบวนการดำเนินงานด้านการปฏิบัติการบินภายใต้ความปลอดภัยสูงสุดเพื่อช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เช่นโครงการใช้น้ำมันอากาศยานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยสามารถลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ตันนะครับ หรือมากกว่า สองร้อย กิโลกรัมต่อเที่ยวบินนะครับ หรือว่าในด้านการดำเนินการสนามบินเองครับ บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนเนี่ยก็เป็นผู้ดำเนินการท่าอากาศยาน สาม แห่งนะครับที่อยู่ในความดูแลนะครับ นั่นก็คือสนามบินสมุย สนามบินสุโขทัย แล้วก็สนามบินตราดครับ สนามบินทั้ง สาม แห่งที่อยู่ในความดูแลของ Bangkok Airways อยู่ภายใต้การบริหารของ Bangkok Airways เหล่านี้นะครับ ก็จะดำเนินการผ่านแนวคิด Green Airport ครับ ซึ่งสนามบินสมุยนะครับ เป็นสนามบินแห่งแรกที่ได้รับการรับรองเครื่องหมาย carbon footprint จากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกนะครับ แล้วก็จะมีการออกแบบอาคารผู้โดยสาร โดยเลือกใช้วัสดุจากธรรมชาติครับ ใช้อาคารที่โปร่งแสงรับแสงจากธรรมชาติครับ ลดการเปิดไฟเพิ่มพื้นที่สีเขียวโดยรอบสนามบินนะครับ แล้วก็มีการติดตั้ง สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครับ เช่นสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าให้บริการผู้โดยสารครับ เปลี่ยนสารทำความเย็นในเครื่องปรับอากาศนะครับ เปลี่ยนหลอดไฟเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี มากกว่าร้อยละแปดสิบนะครับ มีการจัดการของเสียครับ มีการแยกขยะนะครับ นำน้ำที่ใช้น้ำเสียเนี่ยมาบำบัดนะครับ แล้วก็มารดน้ำต้นไม้ในสนามบินนะครับ แล้วก็ยังมีแผนการในการดำเนินการต่างๆนะครับ เพื่อให้ไปสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์อีกนะครับ รวมไปถึงการจัดการจากการบริการบนเที่ยวบินของ Bangkok Airways ครับ ถ้าเกิดใครได้มีโอกาสเดินทางกับ Bangkok Airways ครับ แล้วเปิดดูในนิตยสารฟ้าไทยนะครับ ในเล่มฉบับเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนนี้นะครับ ก็จะมีหน้าหนึ่งที่บอกว่า ส่วนต่างๆครับจากการบริการอาหารบนเที่ยวบินนะครับ ทั้งอาหารที่เหลือนะครับ แล้วก็ภาชนะต่างๆเนี่ยมีเส้นทางการเดินทางไปยังไงต่อนะครับ เพื่อการจัดการที่ทำให้เกิด Low Carbon Sky by Bangkok Airways นะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของสายการบิน Bangkok Airways ครับ แล้วก็สนามบินสมุยนะครับ ที่มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อก้าวไปสู่เป้าหมายการเป็นสายการบินยั่งยืนนะครับ โดยการเริ่มโครงการ Low Carbon Sky by Bangkok Airways ครับ มีการดำเนินการต่างๆ ทั้งการนำร่องการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนครับ หรือว่า เอส เอ เอฟ นั่นเองนะครับ แล้วก็การยกระดับการเป็น Green Airport ของสนามบินสมุยนะครับ นำภาคการบินสู่เป้าหมาย Net Zero ในอนาคตต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้ครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีครับ